การบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมของรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่แปดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นรุ่นส่งท้ายปี เดี๋ยวไปรุ่นหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็รับปีใหม่ คราวนี้ราชการของเรามันตกอยู่ในภาษิตจีนแต้จิ๋วที่ว่าเจียป้าบ่อสื่อ กินอิ่มแล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยย้ายวันหยุดวันที่สองมาเป็นวันที่ยี่สิบเก้าจะย้ายหาพ่อหาแม่หรือไงก็ไม่รู้ เพราะว่าถ้าหากว่าใครกำหนดจะเดินทาง มีการซื้อตั๋วมีการจองทัวร์อะไรไว้ก็บรรลัยหมด โดยเฉพาะถ้าเขาเที่ยววันที่หนึ่งเสร็จวันที่สองก็ยังได้นอนหมดสภาพบ้าง อันนี้มาหยุดยี่สิบเก้า วันหยุดก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นสักวันหนึ่ง กลายเป็นการทำอะไรที่มัน ต้องบอกว่า ทำเหมือนคนไม่มีงานจะทำ คนเที่ยวปีใหม่มาแทนที่จะนอนหมดสภาพอยู่กับบ้านก็ต้องไปทำงาน ถ้าหากว่าย้ายมายี่สิบเก้าแล้ววันหยุดเพิ่มเป็นห้าวันจะย้ายก็ย้ายไปเถอะ นึกถึงภาษิตจีนที่เขาว่าถอดกางเกงผายลม มันจะตดทั้งทีต้องถอดกางเกงก่อนมันมีความจำเป็นไหม นะเพราะเราก็ ตราบใดยังมีรัฐบาลโง่แต่ขยันแบบนี้ก็เครียดหน่อยก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าแบ่งบุคคล ออกเป็นสี่ประเภท คืออุคติตันยูฉลาดเลิศ ฟังแค่หัวข้อก็เข้าใจรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมนั้นเลย วิปัญจิตัญญูปัญญารองลงมาหน่อยต้องอธิบายขยายความถึงเข้าใจ นัยยะพวกนี้ปากเปียกปากแฉะจำจีจำชัยบ่นไปสองวันลืมอีกแล้ว วันที่สามมันต้องมาบ่นมาด่ากันใหม่ ส่วนปัทะปรมะนั้นฉลาดเกินไม่ยอมรับความคิดคนอื่น ก็เลยไม่ได้มรรคไม่ได้ผลอะไรกับใครเพราะคิดว่าแนวทางของตัวเองนั้นดีที่สุด ดังนั้นอย่าไปคิดว่าปัทะปรมะโง่จนสุนัขไม่รับประทานนั้นไม่ใช่ ตามรากศัพท์ปัทะก็คือบทบาท ปรมะอย่างยิ่งผู้มีบทบาทอย่างยิ่ง นี่แหละไอ้พวกท่ามาก พวกกาญจนบุรีนี่แหละ ลองเลยได้พ้นบ้านโป่งมา ท่าไม้ท่าผาท่าล้อท่าเรือท่าม่วงท่ามะกาไล่ขึ้นมายันท่าขนุนเนี่ย ไม่รู้กี่สิบท่า เนี่ยถ้าหากว่าใครอยู่กาญจนบุรีแล้วไอ้พวกท่ามากก็ยอมรับเหอะมันใช่เลย งั้นถ้าหากว่าท่ามากก็มีสิทธิ์เป็นปทะปรมะ ทำอะไรก็ช้า จะต้องวางมาดก่อน เหมือนกับคุณนายลีลาจังหมาที่อาตมาเลี้ยงไว้ จะกินแต่ละทีนี่พิธีกรรมมันเยอะมาก มองก่อน มองเสร็จหันไปมองตัวอื่นเห็นหรือเปล่าว่ากูจะกิน เสร็จแล้วก็มองอีกทีหันไปมองตัวอื่น ก้มลงไปดมซะหน่อยเงยหน้ามองซะอีก กว่ามันจะกินได้นี่เป็นสิบนาทีต่อคำ จากแต่แรกเขาเรียก อะไรอะ คุณนาย ตอนหลังเขาเรียกลีลาจัง กลายเป็นเด็กญี่ปุ่น แต่ชื่อมันชื่อไทยลีลาจัง หากว่าในเรื่องของการปฏิบัติธรรมมันต้องรวบรัดตัดตรง ช้าไม่ได้ เราไม่มีเวลากับใคร ชีวิตนี้จะสิ้นลงไปเมื่อไรก็ไม่รู้ เกิดมาทั้งที อยู่ในวาระที่เหมาะสมที่สุดที่จะบรรลุมรรคบรรลุผลเพราะได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมนิยมการปฏิบัติ แล้วมัวแต่ช้าอยู่ ตายลงไปเสียก่อนนี่เสียชาติเกิด เพราะฉะนั้นโปรดอย่าเป็นคุณนายลีลาจังแถวนี้ มีอะไรก็รีบทำ มีอะไรก็รีบกิน ทำอะไรเร็วถึงเวลาได้อะไรก็ได้เร็ว แต่นักปฏิบัติธรรมทำเร็วอย่างมีสติ ก็เลยทำให้ไม่ผิดพลาดหรือมีข้อผิดพลาดน้อยมาก บุคคลทั่วๆไปก็ยิ่งเร็วก็ยิ่งผิด พอเร็วก็กลายเป็นลุกลน ถ้าหากว่าคำเต็มก็คือลุกรีลุกรน